Smile pon her face, me know she pleased with the size. Come in around fi make them gyal a roll out them eyes. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there, wine and go down there. Go down there.
สวัสดีครับ ผมนายชาญวิทย์ รอดเกิด นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการนะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของนะครับ ผู้รับผิดชอบนะครับ โครงการส่งเสริมการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตรนะครับ วันนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของนะครับ มาติดตามจุดฮอตสปอตความร้อนนะครับ ที่ขึ้นในพื้นที่ของอำเภอเชียงของ โดยทางสำนักงานนะครับ จะดำเนินการตามมาตรการเจอจับปรับนะครับ สวัสดีครับพ่อหลวง วันนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของก็จะมาติดตามจุดฮอตสปอตความร้อนนะครับ ที่ได้รับแจ้งจากจังหวัดมานะครับ ว่ามันมีจุดฮอตสปอตความร้อนเกิดในพื้นที่ ก็จะมาช่วยกันดูนะครับ ก็คือถ้าเราเจอตอนที่มันมีไฟลุกอยู่นะครับ เราก็จะดับนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เรามาวิธีที่สองก็คือมาจับนะครับ ก็มาจับเข่าคุยกันนะครับ มาอธิบายเหตุผลว่า มาซักถามกันว่าทำไมต้องมีการเผานะครับ เพื่อจะหาแนวทางป้องกัน แล้วก็ช่วยแนะนำวิธีการจัดการที่มันถูกต้องนะครับ แล้วก็ปรับนะครับ วันนี้ก็อาจจะมีเจ้าของนะครับ พื้นที่มา เดี๋ยวเราก็จะช่วยแนะนำในการบริหารจัดการปรับวิธีการจากการที่เผาเนี่ยมาเป็นการไถกลบตอซังนะครับ หรือว่าการจะอัดฟางก่อน แล้วก็ให้เศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยมันน้อยลง แล้วก็เราจะเอามาใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ลงในพื้นที่นะครับ ตรวจสอบกันครับ ขอเชิญครับ
ป้อหลวงครับ พอดีอยากถามว่าตังหมู่บ้านเฮามีมาตรการในการป้องกันการเผาในพื้นที่การเกษตรจะใดพ่องครับ
ครับ อันดับแรกก็คือรณรงค์ก่อนนะครับ คือความรู้เกี่ยวกับการเผาตอซังนะครับ หรือว่าเผาฟางเนาะ อันดับแรกก็อัดก้อนฟางไปแล้วครับ แล้วก็ทีหลังก็จะคือไถกลบนะครับ และมาตรการในหมู่บ้านคือ ถ้าถึงเวลากำหนดที่ห้ามเผาแล้วนะครับ จะมีมาตรการคือจะปรับนะครับ ปรับ 20,000 บาทเลยนะครับ เพราะปีที่แล้วได้ปรับไปละหนึ่งราย ผมจะเอามาตรการมาตรฐานเดิมนั่นละนะครับ นี่คือมาตรการบ้านร่องห้านะครับ ได้มาตรฐานปีแล้วนะครับ
ครับ สุดท้ายนี่ฝากหยังกับคนตี้เปิ้นจะเผาพื้นที่พ่องครับผม
ครับ สุดท้ายก็ฝากกับหมู่เกษตรกรทุกท่านนะครับ บ่ดีเผานะครับ คือใจ๊การไถกลบนะครับ หรือว่าอัดฟางนะครับ อัดฟางเดี๋ยวนี้คงจะบ่มีฟางแล้วเนาะ ก็คือไถกลบครับ จะไปเผานะครับ รณรงค์ว่าบ่อย่าหื้อเผานะครับ โดยเด็ดขาดนะครับ ครับ